จบไปแล้วมีใครไม่ร้องบ้างมีใครไม่ร้องบ้าง อ๋อไม่ทำไมไม่ร้องอ่ะลูกอ่ะหลังตรง เด็กๆหลังตรง นะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning student.
Good morning teacher.
How are you today? Yes, I'm fine, thank you teacher. ออกเสียงด้วย Yes, I'm fine, thank you teacher.
Teacher.
อ่ะโอเคนะคะวันนี้เราจะสัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องหน่วย ความปลอดภัยไหนพูดสิคะลูก หน่วย ความปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะโดยนักเรียนอนุบาลอะไรเราอนุบาลอะไร อนุบาล2นะคะเราก็จะมีเนื้อหาสาระต่างๆในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยตัวเองนะคะรู้ไหมอะไรคือความปลอดภัย รู้ไหม มีด มีดกรรไกรเก่งจังเลย
กาน้ำร้อน
กาน้ำร้อนหนูเก่งจังเลยอะ เตารีด หม้อหุงข้าว ใช่ไหมปลั๊กไฟสวิตช์ไฟ การอะไรอ่ะเดินข้ามถนน การวิ่งที่ชาร์จแบตใช่ไหมคะ ทีวีเห็นไหม
ตู้เย็น
ตู้เย็นโอ้หลายอย่างเลยโหตอบได้หลายอย่างเลยเก่งมากเลยเนี่ยอ่ะพยายามคิดว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยกับตัวเองนะคะคนแปลกหน้าปลอดภัยไหม
คุณครูคะเดี๋ยวหนูร้องเพลงให้ฟังค่ะ
อ่ะ
พระเจ้าวีมากินขุนพลคุณดีไว้กินกินได้นะถ้ากินเกิดไม่ได้ได้
<laughs> โอเคเก่งมากอ่ะ
To you
แหม
Happy birthday to you.
อ่ะฟัง กุ๊กไก่ปวดตา
ไก่ปวดตา
นี่แหละเห็นไหม ความที่เราเนี่ยบางทีเนี่ย ยังไงอะไม่ค่อยระวัง
แล้วก็บาแบ
เราดูนะอันตรายในที่นี้คืออะไรไม่ค่อยระวัง
ทีวี
อ่ะ นกแก้วปวดตา
นกแก้วปวดตา
ต่อไป
ไม่ติดทีวีอ่ะ
นกแก้วเจ้ยแจ้ว
นกแก้วช่วยแก้ว
จ้อยจ้อย
ช่วยเจอ
นั่งชิงช้าน้อยน้อย
นั่งชิงช้าน้อยน้อย
จ้องทีวี
นั่งที
อันนี้ดีกว่า มานั่งใกล้ๆนี่ค่ะบอลอาซีมาจะได้มองเห็น จะได้มองเห็นคุณครูด้วย อาซีมานั่งนี้จะได้มองเห็นตัวหนังสือ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเริ่มใหม่ตั้งใจฟังนะเวลาคุณครูเล่านิทานให้ฟังเนี่ยทุกคนต้องทำไมคะ
ฟัง
ต้องตั้งใจฟังต้องเป็นผู้ฟังที่มีมารยาทมารยาทในการฟังคือการเป็นผู้ฟังที่มีมารยาทนะคะอ่ะ นกแก้ว
แก้ว
เจ้ยแจ้วจ้อยจ้อย
ช่วยแก้วช่วยช่วย
นั่งชิงช้าน้อยน้อย
นั่งชิงช้าน้อยน้อย
จ้องทีวี
จ้องทีวี
นั่นนกแก้ว นกแก้วทำไมคะลูก
ดูทีวี
นกแก้วจ้องทีวีตาเขม็งเลยเห็นไหม เดี๋ยวดูซินกแก้วจะเกิดอะไรขึ้น แจ๊บแจ๊บจ๊อกจ๊อกเจ้ยแจ้ว ฉับพลันนกแก้วร้องกริ้ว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 ใช่ไหมเสียงนกแก้วมาร้องงี้ไหมใครเลี้ยงนกแก้ว อ๋อนกแก้วร้องจิ๊บจิ๊บ ฮะ
หนูเลี้ยงหมา
เลี้ยงหมาแล้วหมามาร้องไงอ่ะ โอ่งโอ่ง
หนูเลี้ยงกระต่าย
อ่ะกระต่ายมาร้องไง อ๋อกระต่ายมาร้องจิ๊บจิ๊บเหมือนนกเลยเหรอ ใช่ค่ะ
แม่หนูร้อง
อ่ะ
มาดิ
ปวดตาตึ๊บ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 
จีมาใส่มา
ก้มหัวปุ๊บปุ๊บ
หนูจิประตูหนู
แม่จ๋าช่วยที นกแก้วทำไมคะลูก นกแก้วทำไมคะ นกแก้วทำไมคะ
เตะตา
เจ็บตาทำไมถึงเจ็บตา
ว่าดูทีวีมา
เดี๋ยวมาดูกันเพราะอะไรคะ
ดูทีวีมา
เพราะจ้องจอทีวีมาก ไม่ใช่เฉพาะจอทีวีจออะไรก็สามารถที่ทำให้เราเจ็บตาได้ จออะไรคะ
จอทีวีโทรศัพท์
จอโทรศัพท์นะคะ แม่แก้วพาไปหาหมอ นกแก้วนั่งรอ หน้าห้องหมอหมี แสดงว่าหมอคนนี้เป็นใคร
หมอหมี
เป็นใครคะ
หมอหมี
เป็นหมีใช่ไหมคะ หมีภาษาอังกฤษว่า bear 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 ที่แปลว่าหมีนะคะอ่ะดูซิว่าคนมาต่อคิวหาป้าหมอหมีกี่คน มีกี่คนนับ หนึ่ง
สอ
นับเป็นภาษาอังกฤษ one two
3
กี่คนคะ
3
3คน3คนประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยลูกเป็ดใช่ไหมเอ่ย
ลูกกบ
ลูกกบ ลูกกวางใช่ไหมคะ
ลูกไฟ
ดูซิว่า3คนเนี่ยเขามาหาทำไม แล้วก็มีด้วยนกแก้วด้วยนะคะ แม่นกแก้วพามานะคะ ป้าหมอกอดแก้วถามไถ่ ดูทีวีนานไปใช่ไหมจ๊ะนี่ ดูทีวีนานไปเปล่า นานไป ป้าหมอรู้เลยว่านกแก้วดูทีวีนานไปเลยทำให้ ตาของนกแก้วทำไมคะ เจ็บอักเสบ เวลาตาอักเสบมันมีสีอะไรคะ สีอะไรลูก สีแดง สีแดงแล้วตาช้ำๆเหมือนมันเหมือนอะไร คนจะร้องไห้อะเนาะ เหมือนจะร้องไห้อะ เล่นเกมนานๆ ใช่ไหม นกแก้วเสียงใส ใช่สิ ใช่สิ ใช่เลย ยอมรับมาเลยลูกนกแก้วว่าตัวเองทำไม เล่นเกม ดูโทรศัพท์ ดูทีวี
ไม่ใช่ก็คือ iPad
เขาเอามาเล่น iPad นกแก้วยอมรับเลยว่าตัวเองเล่น iPad มากเกินไปจนตาอักเสบ จริงๆแล้วเนี่ยวัยเราวัยเด็กต้องเล่นเนาะ เล่นผ่านการเรียนรู้นะคะ แสงจ้าตารับไม่ไหว จึงปวดตาไง รู้ไหมจ๊ะนี่ เพราะอะไรคะถึงได้เกิดปวดตา แสงจากโทรศัพท์ แสงจากทีวีนั่นเองใช่ไหม มัน
ต้องขอแทน
ฮะ iPad ก็แหละ
ครูค่ะหนูไม่ได้ดูทีวีค่ะ
ดูแต่โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ป้าหมอรักษาจนหาย นกแก้ว อายอายขอบคุณป้าหมอหมี คุณครูบอกว่าเวลาใครทำอะไรให้เรา เราก็ทำไมคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โอ้ no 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 ขอบพระคุณค่ะ ใช่ไหม ขอบพระคุณค่ะ ครับ สวัสดีนี่คือการทักทาย หายยัง นกแก้วหายยัง หายแล้วจบไปแล้วนะคะ จบไปแล้วสำหรับการที่เราจะต้องฟังนิทานในเรื่องของความปลอดภัย อันนี้ความปลอดภัยในเรื่องของการอะไร การเล่นโทรศัพท์ ใช่ไหม การเล่นโทรศัพท์เนี่ยจ้องจอมากเกินไปตาก็จะอักเสบ แล้วมีอะไรอีก เมื่อกี้โมเดลบอกว่ามีกรรไกร
มี
มีด มีอะไรอีก
เตารีด
เตารีด
หม้อข้าว
อ๋อ มันเยอะมากเลยอ่ะ stand up อ่ะพร้อม เดี๋ยวคุณครูทำท่าให้ดูก่อนแล้วทุกคนก็ร้องเพลงตามคุณครูนะ อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน หากยวดยานมาเราต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนจงระวังเอ่ยอ้าวมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุ้มมงอ่ะกลับเข้าที่ก่อนดีกว่ามันเบียดแล้วเนี่ยมันเบียดกลับเข้าที่ลูกอันซีนไปอยู่ตรงที่สแตมก่อนวันนี้สแตมป่วย วันนี้สแตมป่วยสแตมไม่มาลูก อ่ะ1 2 3อย่าเมื่อมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายมือซ้ายลูกซ้ายอีกซ้ายและขวา เมื่อจะข้ามถนน หากยวดยานมาเราต้องอดใจทนอย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนจงระวังเอ่ยอ้าวมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุ้มมงอ่ะร้องด้วยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุ้มมงอ่ะร้องเองนะ1 2 3อย่า มือมองทำท่าต้องดู ข้างหน้า อีกซ้ายอีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนนหากยวดยานมาเราต้องอดใจทนอย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกๆคนจงระวังเอ่ยอ้าวมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุ้มมงโมเดลทำท่ามงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุ้มมง เดี๋ยวเรามาจำลองเหตุการณ์กันว่าเวลาเรามีรถ จะทำยังไงเรามาจำลองเหตุการณ์กัน คุณครูมี อะไรนะเขาเรียกทางอะไรนะ ทางอะไรคะ ทางอะไรอันนี้เขาเรียกทางอะไร
ถนน
ทางม้าลาย ทางม้าลายเดี๋ยวคุณครูนี้ดีกว่า นี่อันนี้ ต้องข้ามต้องข้ามต้องข้ามจราจรต้องข้ามอย่าพึ่งนะลูกอย่าพึ่งนะลูก
ข้ามตรงไหน
เดี๋ยวคุณครูเอาไอ้นี่ติดก่อน
อะไรติดอ่ะ
สกอตเทปสกอตเทป
สกอตเทป บอกครูเนี่ยจะไปบอกครูเปเปอร์เตะ
เปอร์ไม่เตะนะลูก
หนูยังไม่ได้เตะค่ะ
อุ้ยอันนี้มันติด
หนูทำให้ครูค่ะ จะทำให้ครู
ดีมากค่ะ
จะทำให้ครู
ดีมากค่ะ
เอาแบบนี้จะทำให้ครูค่ะ
เดี๋ยวเรามาสมมุติกัน อันนี้อะไรนะที่เรามาอันนี้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทำอะไร
ทางม้าลายเคยเห็นไหมทางม้าลาย เคยเห็นไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
เคยเห็นค่ะอ่ะแล้วเวลาเราข้ามทางม้าลายทำยังไงไหนดูซิ
เดิน
เอาเดินยังไงเดินยังไง
เส้นขาว
เดินเส้นขาวๆเดินตามไปซิเดินตามไปซิ
ไม่ต้องเดินเส้นดำๆ
เดินตามไปมีเส้นขาวๆด้วย เก่งมากเก่งมาก
เย้ ถึงแล้ว
มีจราจรด้วยมีจราจรด้วย
แล้ว
จราจรมีฝั่งไหนบ้าง
แล้ว
ชัดชัยมานี่ชัดชัยมานี่ชัดชัยมา
หนูเป็นผู้ขับรถ
ชัดชัยมายืนไว้ สมมติว่าเรามีทางม้าลายอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหม
ใครเป็นผู้ขับรถบ้าง
ตรงนี้ก็ได้ตั้งไว้จะได้ไม่เมื่อย ขวัญจีราไปอยู่ตรงนู้นสิลูกขวัญจีราขาขวัญจีราดูที่หน้าที่ตัวเองทำอะไร
อุ้ยไปมาข้างหน้าก่อนไปเข้าแถว
มาชัดชัยมาถือ ไปอาซีไปเข้าแถวลูกอันนี้โพนี้
ไปไหนเดียว
คุณครูจะให้สัญญาแล้วนะคุณครูจะให้สัญญาแล้วนะ ปึ๊บ
สีแดงหยุด
รถทำไมคะ
หยุด
รถหยุดแล้วทำไม
ข้ามถนน
คนข้ามถนนได้ไปเลยค่ะ ถูกต้อง
ถึงแล้ว
ถูกต้องถูกต้องอยู่ฝั่งนู้นไว้อยู่ฝั่งนู้นไว้อยู่ฝั่งนู้นไว้ อยู่ฝั่งนู้นไว้ สีแดงแล้วต่อไปสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองรถทำไมลูก
หยุด
รถเตรียมออกใช่ไหมรถเตรียม ชะลอเตรียมออกเตรียมหยุดอย่างเงี้ยจะใช้สีเหลือง
ออกแล้ว
ต่อไปรถสีเขียว
ว้าย จะโดนไป
ทำไมคะ
เตี้ย
เรียบร้อยเลย อินดี้โดนทำไมคะ
โดนรถชน
โดนรถชน <laughs> เห็นไหมนี่ไงฟังไม่ฟังไม่ดูไม่ฟังด้วยไม่ดูไม่ฟังเอาใหม่เอาใหม่ สีแดง
ไปรถหยุด
รถหยุดแล้วทำไม
หยุดข้ามถนน
คนข้ามถนนไป ยืนฝั่งนั้นรอ
ไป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 
อินดี้ก็ไปทางนู้นสิลูกลงหลังสิเราไปคนแรกใช่ไหมเราก็ต้องลงหลังถูกปะเราไปคนแรกก็ต้องลงหลัง ต่อไป รถทำไมละ
สีเหลืองแล้ว
รถเตรียมจะต้องหยุดแล้วเพราะว่าไฟอะไรจะมา
เขียว
ไฟเขียวมาไปแล้วปึ๊บ ทำไมคะ
หยุด
รถทำไมคะ
ไป
รถไปแล้วรถไปแล้วบางคนยังไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวชัดชัย ชัดชัยมั่งเปอร์มาไปชัดชัยไปข้ามมั่ง มาเปอร์มา เดี๋ยวเราจะมีรถจำลองด้วยเราจะมีรถจำลองด้วยอ่ะถือไว้ อ่ะ สี
ขับรถ
แดงทำไมคะ
หยุดหยุด
อ่ะ อะไรหยุด
พี่ขับรถ
อ่ะรถหยุดแล้วคนทำไม
เดิน
เดิน
เย้ถึงแล้ว
ต่อไปข้างนี้เร็วเร็วเร็วต่อไป รถกำลังจะทำไมแล้ว
ออกแล้ว
รถกำลังจะออกแล้วต้องมีสีป้ายสีอะไรต้องมีสัญลักษณ์สีเหลืองสีเหลืองอ่ะ
เหลือง สีเหลืองไปได้
ไป เขียว
หยุด
ทำไมคะ
ไปได้
หยุดไปรถไปได้แต่คนไปได้ไหม
หยุด
ไม่ได้มันต้องรู้นะอ่ะตอนนี้เราถือไว้นะเดี๋ยวตอนนี้รถจะมาแล้ว
หนูจะขับรถ หนูจะขับ
อ่ะ
รถหนูจะขับรถ
รถมาทางนี้ รถมาทางนี้รถมาทางนี้
ขอขับรถ
อ่ะ มา
หนูจะขับรถ
เดี๋ยวเราต้องรู้
ขับรถ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขอขับรถหนูจะขับรถหนูจะขับรถจะเอาสีนี้
อ่ะ เดี๋ยวคนข้าม
นี้
เตรียมพร้อมนะ
หนูเอาสีนี้หนูเอาสีนี้หนูเอาสีนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะผัดจะเป็นคนข้ามก่อน
หนู
อ่ะ ไปอ่ะใครจะเป็นคนข้าม ใครจะเป็นคนข้ามอ่ะคนจะรถอยู่นี้รถเตรียมเลย อ่ะ อันซีมาต่อหลัง อันซีมเป็นรถอันนี้ เดี๋ยวเปอร์ลองทำตามคุณครูนะลูก
เปิดไฟยัง
ปึ๊บ อ่ะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเปิดต้องเปิดตามครูนะลูกเปิดตามครูนะ
พี่เธอขาดเดี๋ยว
อ่ะ เราเวลามีไฟแดงเนี่ยสังเกตไหมจะมีให้คน เห็นกับรถเห็นใครสังเกตไหมอ่ะคุณครูจะให้รถเห็นทางนี้ส่วนเปอร์จะให้คนอะไรคะ คนเห็นใช่ไหมคะอ่ะเปอร์เปิดตามคุณครู ไฟแดงรถทำไมคะ
ห ยุดค่ะ
รถหยุด ต่อไป คนดูที่ไหนคนดูสัญลักษณ์ไฟแดงที่ไหน อ่ะถูกต้องถูกต้องนะคะต่อไป อ่ะเปิดตามครูไฟเหลืองรถเตรียมแล้วเบิ้ลเครื่องแล้ว รถเบิ้ลเครื่องเลย บึ้นบึ้นบึ้น ต่อไป ไฟอะไร
ไฟเขียว
อ้าวทำไมคะ
ไปลงไป
ไปเลยค่ะ เอาวนไปทางนู้นลูกวนไปทางนู้นวนไปทางนู้น วนไปใหม่วนไปใหม่วนไปใหม่ไฟเขียววนไปวนไปรถมาแล้วข้ามได้ไหม ข้ามได้ไหมคะไม่ได้ต่อไป รถเตรียมทำไมแล้วลูก
จะเอา
รถต้องทำไมแล้ว รถต้องทำไมแล้วไฟเหลืองรถต้องทำไม
จะออกแล้วอยู่
รถต้องเตรียมหยุดพอรถหยุดแล้วทำไมคะ
แดง หยุด
รถหยุดแล้วเป็นไฟแดงแล้วทำไมคะ
หยุด
แล้วคนที่รออยู่ทำไม
หยุด
เดินข้ามแล้วใช่ไหมคะเดินข้ามแล้วไปเร็วคนเดินข้ามแล้วลูก มาเตรียมสตาร์ท คนเดินข้ามอยู่ไหมคนเดินข้ามอยู่เอาเร็วคนเดินข้ามไปคนเดินข้ามไปข้ามมาเร็ว คนเดินข้ามมาเร็ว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 เอารถเตรียมไปแล้ว
จะหยุดแล้ว
มาแล้วค่ะรถมาแล้วค่ะเดินได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะเร็วรถวิ่งไปวิ่งมาเลยรถวิ่งไปวิ่งมาหน่อย
ค่ะ วิ่งมา
<laughs> รถวิ่งไปวิ่งมาหน่อยเร็ว
โอ้ยโอ้ย
มา สลับกันมั่งสลับกันมั่งสลับกันมั่ง
โอ้ยมัน
มา หนูจะเป็นว่ายจราจรมั้งใช่ไหม
เข้าใจตัวเอง
เปอร์ไปเป็นรถมั่งมา โมเดลกับอันซีนไปเป็น อะไรนะเป็นคนข้ามถนนมั่งไป ใส่
จะข้ามถนนมัน จะข้ามถนนมันอ่ะ
อะไรนะ
จะไปคน
ได้
ไปเปอร์
เปิดมา ใครจะเป็นใครทำหน้าที่อะไรเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ของไว้สิลูก จับไว้ นะพร้อมยังพร้อมยัง
มาแล้ว
ไฟจราจรพร้อม
ไฟสีแดง
ไฟแดง ไฟแดงเกิดอะไรกับคนขึ้น
ไม่ได้
คนทำไมคะ
อยู่ข้ามถนน
เอาไปเลยไฟแดงไปเลยแต่ต้องมองซ้ายมองขวาก่อนนะ อ้าวไฟเหลืองทำไมคะ
รถแจ๊จะออก
รถเตรียมเบิ้ลเลยบึ้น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 ต่อไปไฟ
ไฟฟ้า
อะไรแล้วลูกอันอินดี้ไฟอะไรแล้ว
ไฟเขียว
อ้าวเร็วพอยังไงไฟเขียวยังไงคะ
เดิน
รถวิ่งราคารถวิ่งราคาเดินได้ไหมตอนนี้
เร็วรักวิ่งชาย
เดินได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้เอาเร็วรถวิ่งไปเร็วรถวิ่งไปมารถวิ่งไปมา รถวิ่งไปมา
วิ่ง
<laughs> โอเคนะคะเก่งมากเก่งมากต่อไปไฟเหลืองรถทำไม เตรียมหยุด อ้าวต่อไปรถไฟแดงแล้วคนมองซ้ายมองขวาก่อนมองซ้ายมองขวาไม่มีอะไร ไม่มีรถวิ่งเลย โอเคเก่งมาก จบแล้วอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมลูกโอเคมาเรามายืนกันหน่อยเดี๋ยวมายืนกันหน่อย เรายืนอย่างนี้ มารถมา
หนูตา
หนูยืนตรงนั้นนะลูกหันหน้าหันหน้าไปทางนู้นเลย
อยากเป็น
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อยากเป็นอันนั้น
มา
อยากเป็นอันนู้น
อย่าเป็นดิลูกได้เดี๋ยวได้เป็นทุกคนมา ทัชชายมานี่ลูก เปเปอร์มานี่ พอยืนหันหน้าไปทางนู้น หนูถืออย่างนี้ลูก หน้ามองด้วย อินดี้มองงด ดี้ขยับเข้ามานิดนึงโอเค อย่าให้ป้ายบังหน้าลูก ยิ้มเลย โอเคเก่งมากค่ะ
อะไรอยากเป็นสีนี้
ใครอยากเป็นจราจรใครอยากเป็นไฟจราจรไปหนูเป็นนี้อย่างเงี้ย โอเคนะเป็นรถเหมือนเดิม อันอินดี้ไปเป็นคนข้าม อินดี้ไปเป็นคนข้าม ต่อไป ไฟแดง ไฟแดงคนข้ามได้ไหม คนข้ามได้ไหม
ได้ ได้
ได้ ไฟแดงคนข้ามได้ ไป ไฟแดงคนข้ามต่อไปไฟเหลือง ไฟเหลืองรถเตรียมทำไมลูก
เปิด
รถเตรียมทำไมล่ะ เราต้องให้รถเขาเห็นนะ
รถเตรียมจะออกแล้ว
ฮะ ไฟเหลืองรถทำไมคะ
เตรียมจะออกแล้ว
เตรียมจะออกต่อไปไฟเขียว
ปีปี
ไฟเขียว
เปิด
บึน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 โอ้โหไม่ใช่รถแว้นนี่นาเอาบึนต่อเร็วบึนต่อ บึนต่อบึนต่อ บึนต่อที่ อ้าว รถติดอยู่เนี่ย ต่อไปไฟเหลือง ไฟเหลือง โอเค ต่อไปไฟแดงทำไมคะ
หยุดคนหยุดไป
ไฟแดงแล้วลูก
คนไป
โมเดลคนไปมองซ้ายมองขวาก่อนเอาไม้ไปถอยหลังไหมต้องมองซ้ายมองขวาก่อนมองซ้าย มองขวา ไม่มองอะไรเลยอินดี้มองซ้ายมีไหม มีรถไหมไม่มีเอามาเลยโอเค เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทำใบกิจกรรมกัน ปั้นก่อนไหม
หนูไม่เอายังไม่ฟัง
ยังไม่อยากปั้นเหรอ
ใช่
แล้วหนูอยากทำอะไรคะ
ฉันวาดรูป
อ๋ออยากวาดรูปก่อนใช่ไหมโอเคได้เลยได้เลย
แต่วาดรูป
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อยากระบายสี
เดี๋ยวจัดให้
ระบายสี หนูวาดรูป
<laughs>
ใครข้ามหนูได้มากนิดนึง พี่จะกระโดดเส้นสีดำเร็วเราไปกันเราไปกันเราพี่มา
เดี๋ยวจะทำวาดรูปก่อนแล้วกันนะ
ใช่
ใช่ค่ะสิลูกใช่ค่ะสิลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปด้วย อย่าลืมเอาออก
อ่ะขึ้นโต๊ะเลย
ฉันนั่ง โต๊ะมานั่งกับพี่เร็ว
อ่ะขยับมานี่
อยู่ตอนแรกกับฉันชาย
ขยับอย่างนี้
ชายชายเป็นสีใหม่ จะนั่งก็เคยใช้สีกับฉันชายคือถ้าฉัน
อ่ะมา ตะกร้าสีเตรียมพร้อมหรือยังลูกตะกร้าสี
หนูอยากใช้สีกับฉันชาย
อ่ะ ขอบ พูดดังๆลูก
ขอบครับ
เออ เสียงดังวังชัด
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะใครที่ไม่ได้มีสีมาก็เอาสีส่วนรวมนี่
หนูจะสีขับชัย หนูจะเอาสี สีมาไหม เล่นหวานหลักเล่น มีใครตอบมีสีดำได้ไหม หนูอยากใช้สีเหลืองกับชายค่ะครู โอ้ยขอเทียนนะคะ
ระวังเรื่องไอ้นี่ด้วยนะลูก
ไม่ใช่สีเทียนไหม มาไม่ตกใจสีฟ้า
ระวังเรื่องที่ว่าสีมันจะเลอะนะลูก สีมันจะเลอะกับพื้นนะลูก
อยากได้สีกับชาย
พื้นโต๊ะเนี่ยแหละพื้นโต๊ะใหม่อยู่ด้วย
ไม่มี มันใช้ไม่ได้ มันหมด มันเป็นสีเอาใช้ ห้ามใช้สีใช้สีม่วงสีม่วงเนี่ย ครับ
ใจเย็นๆ
ผู้หญิงต้องใช้นี้ผู้ชายไม่ได้ ผู้ชายต้องใช้นี้ ผู้หญิงต้องใช้นี้นะ ผู้ชายต้องใช้อันนี้ผู้หญิงต้องใช้อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อะไร อันนี้ของผู้ชาย ไม่ใช่ของผู้หญิงของผู้ชายเนี่ยอันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ของผู้ชายและของผู้หญิง
แบ่งกันลูกแบ่งปันกัน